ก็ขอเจริญพร ตอนเช้าเวลาทำวัดเช้าเสร็จ ก็เตรียมบิณฑบาต โยมก็เตรียมตักบาตรนะแต่ละบ้าน ก็ต้องเตรียมสองเรื่องอาหารกับอารมณ์นะให้เหมาะสมกัน อาหารก็ต้องเหมาะควรอารมณ์ก็ต้องแจ่มใส นะซึ่งก็หลวงพ่อท่านเจ้าคุณเล่าให้ฟังว่าไปบิณฑบาตตอนสมัยเป็นเณรไปยืนคอย เมียก็ตะโกนเรียกสามีแล้วเฮ้ยไอ้ฮามึงตักบาตรหน่อยกูไม่ว่าง เนก็นึกในใจดีเนาะคนบ้านนี้ชื่อสั้นดีนะชื่อฮา ผัวก็ตะโกนมามึงก็ตักไปสิฮากูยังไม่ได้เตรียมตัวเรียบร้อย เนก็บอกโอ้โหชื่อเดียวกันหมดทั้งบ้าน แม่ก็ตะคอกลูกอ่ะไอ้ลูกมึงก็ทำหาอะไรนักเนี่ยไอ้ฮามึงไปตักบาตร โอ้โหเนก็นี่มันหาทั้งบ้านซะละมั้ง พักเดียวสามีก็เดินออกมากับฟัดกับเฟียดเอ้าตักก็ตัก ตักบาตรไปก็บ่นพึมพำไปไอ้เณรหานี่ก็มาได้ทุกวัน ก็ดันไปชื่อเดียวก็เจ้าของบ้านซะอีกเณรเนี่ย หาลงตลอดเลยท่านถ้าหากว่าอารมณ์ไม่ดีต่อให้อาหารอร่อยแต่อารมณ์ไม่ดีมันก็ไม่เหมาะสมกัน หรือบางทีโยมไปยืนตรงน้ำแฉะๆอย่างเนี้ยก็ต้องใส่รองเท้า แล้วก็ตักบาตรแต่โยมก็กังวลว่ามันจะดีไม่ดีก็ถามหลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าคะดิฉันจำเป็นต้องถอดรองเท้าใส่บาตรไหมคะ ก็เอาเฉพาะข้าวกับขนมก็พอนะโยมนะรองเท้าอาตมามีแล้ว เขาก็คงจะเล่ากันไว้ขำๆแล้วท่านแต่ก็พูดให้ฟังว่าอาหารกับอารมณ์ต้องเหมาะสมกันถ้าไม่เหมาะสมกันการตักบาตรวันนั้นก็จะได้เฉพาะอาหารแต่มันจะเป็นความรำคาญและไม่สำราญในเรื่องของอารมณ์ ทั้งคนตัก และคนที่จะรับบาตรไป ก็ขอเจริญพรธรรมะก่อนบิณฑบาตเช้านี้ สาธุ